รถถึงพรุ่งนี้ประมาณหกโมงเช้านะครับ สำหรับเดชอุดมนะครับ เดชอุดมนี่กำลังจับ ร้อยตัว ลูกเป็ดไข่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม นอกจาก ความ ชัวร์ ความชัดเจน ความชัวร์ในเรื่องการส่ง ความชัดเจนแน่นอนในเรื่องเพศเมีย ในเรื่องสายพันธุ์ หลังนี้ไปชุมพรครับ คุณรุ่งธรรมนวลเจริญ น่าเสียดายนะครับรถไฟวิ่งไกลสุดทางภาคใต้ตอนนี้แค่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช รถขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นวิ่งตีห้าแทนนะครับ ออกจากหัวลำโพงประมาณ ตีสามฝ่า มาถึงบางซื่อก็เกือบตีสี่นะครับ วิ่งตีห้า ครับ ต่อมาบุญฑริกครับ จังหวัดอุบลเหมือนกันลังโน้นเดชอุดม นี่สระแก้วครับ สกลนครครับ สกลนครต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่มาจาก อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมเลยครับ ช่วยเหลือผมนะครับเพราะว่า ตอนนี้รถไม่ได้มีทุกเส้นทางนะครับ มีแค่บางเส้นทางเท่านั้น แต่ ก็ยังดีครับที่ยังพอมีลูกค้าอยู่บ้างมีสม่ำเสมอมีทุกวันนะครับ จำนวนน้อยๆผมไม่เกี่ยงเลยครับ เพราะ ท่านซื้อผมน้อย อีกคนซื้อผมน้อยหลายคนซื้อผมน้อย เป็นที่มาของ ยอดมากๆครับ เหมือน เหมือนเราให้อาหารปลานั่นแหละครับ ปลาทุกระดับมากินจึงจะมีปลาตัวใหญ่ๆมากินนะครับ